มาทุกคน ตำปูม้ากระปุ้นปูม้ากัน เป็นทุกคนแหละ
ไปดีพี่น้อง
มาเด้อลูกสาวเขาก็กินซุปไปแล้วต้มสองโต
ได้มาหาตัวเลยพี่น้อง หาตัวจะพันหาตัว จะบาท
ร้อยยัง ตัวละซาว
พอกินเนาะ
บ่แพงปานใดเนาะ พอดีเอามาตำนะ
ไปหับบ้านจนคำพี่น้อง
ถ้าข่อยมาหอดด่านแต่เว้นเว้นพวก ถ่าหลุดอันนั้นหึง รอบสุดท้ายนะมันสิหึงได้
แซ่บบ่
ข่อยเป็นคนตามข่อยต้องถามเจ้า แซ่บบ่
แซ่บ
ห่อนเลยมือนี่ตายห่า เฮ้ย เอาไว้ก่อนจบก่อน
ออกไปซื้อน้ำก้อนกันมา
กินน้ำเย็นได้มื้อนี้เลย คือห่อนไวใช่ปะ
ยำฮ้อน อากาศดีสุดเลย อ๋อ
ห่อนในอากาศดี
เขาตื่นขึ้นมาคือว่าโล่งเลย พอมาอากาศมันแบบ
ห่อนๆแล้วนี่ คนมาอากาศหนาวๆเย็นๆตุ่มผ้าห่ม ก็บ่แม่นอ่ำเนาะ น้ำตำนะก็สะประแดกน้อยตรงเลย
ปุ่นลายบ่
ถึงจะบ่สดจากทะเลก็แซ่บเด้อ เนย ถึงจะบ่สดจากทะเลก็หาน้ำมัน ก็สิ ส่วน
ข้าวนอกน้ำแกงมันเนาะ
คนนอกอันปิดแล้วมา
สลัดปูม่านเขาส่งมาจากจังหวัดไหน ไทยบ่
ระยอง ชน
บางหมู่ประเภทเด้อชลบุรี
ขอตัวแป๊บนึง
จะเป็นเส้นออกมา จะเป็นหยัง
เผ็ดขนาด กินอย่างนี้มันจึงซื่น กินแบบนี้แหละ
แบะ
ใบแห้งมันก็กินเลย
เขาอนุญาตให้ตัดบ่ตัวนี้อยู่
ตัดรถแล้ววะ
อย่าหลังคาเรือนเลย
ตัดต้องดึงไปพุ่นละ ทับเพื่อนหรอวะ มันใหญ่อะ คอยบอกให้ตัดตอนยังมันน้อยๆนะ ตัดแม่เฮ้ยตัดครึ่งต้นมาโลกเขาบอก
ผ้าเอาเลย
เจ้าบอกบ่ ตอนต้นมันบ่ใหญ่ทำนี่ มันใหญ่ไว้ได้ต้นงิ้วก็ยังบอกอยู่ ปลาตัวเหือเด้อ
พาลมฝนตกกระยานเนาะ
เจ้าคือบ่มีเหือเฮ้ย
<laughs> ขอยบ่ได้ตำเจ้า
ตอนมันน้อยต้นนะฮะ ต้นมันพอตัดได้อยู่ ตัดไหมเฮ้ยบ่ เป็นบ่เจ้าบ้านเนี่ยเป็นได้ละบ้านเนี่ย ต้นบักใหญ่เลยบ้านน่ะ
ภาพเฮ็ดไว้จังหน่อย
ทับเพื่อนได้จังหน่อยนะ มันตัดยากต้นมันใหญ่เลย อันตรายได้อบ้านเนี่ย เผ็ดเผ็ด
เชือกแล้วดึงจ่องพุ่น ตัดต้นกระโดนออกอีก
เอิ้นน้องเลยมา
อืม
ตัวเผ็ดอะไรเลย
มันใหญ่เลยครับต้องใส่ขวานเลย
ใส่ยังก็ใส่แล้วแต่ท่าน กินลำบากเนาะกับปูเนื้อเนาะ
นกเขามาห้องนี้แล้ว
เป็นหิวนี่
มันค่อยลองมา นอนหมักมันเจ้าแล้วปลุกครับ มือน้ำมันน้ำจนแตกมือ
หมึกเตออยู่ฮะ ย่านเลยบ่ พักกัน
แต่แสดงอาการเลย
ยังบ่แสดงอาการ
เอาปังน้ำแตกแล้ว มันมาห้องใกล้ๆนะ ไหลมันไปแล้ว
มันบ่ไป
แต่มันบินไปไกลแล้วมันห้องไกลแล้ว แล้วมาห้องไกลๆอีกไป
มันบินไปแล้ว
มันห้องในแค่คอไก่ แตกแล้วห้อง บ่ได้กินกระสีกัน
แม่นท่วม อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เบิ้งเบิ้งลงมาน้องแม่ลูกมือเพชรนี่นะ เบิ้งเบิ้งเอา
ไปเอาไปก่อนไป ตายตาย แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ต้องเห็ดแบบนี้มันถึงจะ จัดจ้านเนาะ
คุณ
ตีลูกตีลูก
เข้ามา เข้ามาดีๆไปไปไปเลย
ป้าตัวใหม่บักใหญ่เลย
ผ่านไว้ให้เดี๋ยว มาลิงกล้อง
ยาแล้ว
บ้า
ยาแล้ว
จะเอาไว้เหรอ ตัวบดื้อเขาบตี
อืมอืมอืม
เฮ้ยไป
อืม
นะ มาพี่ เอาน้องไปลูกเอาน้องไปก่อนไป
มีแต่คนโฉเนาะแบบนี้เนาะ
ตัดออกนะ แซ่บไปเลยพี่น้อง
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดบัดนี้
กินดูเบิร์ดเอาเดี๋ยวพิมพ์นะ
โทกันเลย ฮ้อนก็ฮ้อนบัดนี้ ฮ้อนกับเผ็ดเนี่ยโทกันเลย
ไว้เล่ม
เดี๋ยวเอาไหมอ่ะเนื้อแน่นๆเนี่ยเอาไหม
ดิบเขากินบ่ได้หลายเนาะเฮ้ยเนาะ
เออคือสุก
ว่ากินสองสามคำเด็กอยู่เลยเนาะ จะว่าบ่
เอาโลดขอให้เจ้า
ตอนเกรงใจพี่น้อง
แพงเจ้าเอามาแล้วเอาซะ อุ้ย เผ็ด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  นี่ตัวนี้ เผ็ดอีหลีนี่ ไปดีกว่าพี่น้องเผ็ด พอแม่คลิปหน้าจ้า
แซ่บเนาะ